สวัสดีครับ เอฟ ซี หนุ่มแบงค์หนองปลาเข็งครับมื้อนี้หนุ่มแบงค์สิพาพี่น้องมาแล่นว่าวเด้อพี่น้อง เด้อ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  นี่พี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาหนองปลาเข็งตอนเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวไอ้ไฟไอ้พี่ไอ้เฝ้า นี่ครับแล่นว่าวจุฬาครับ พูนเด้อพี่น้องอันมองผู้บนแล่น จอนเสียงลงมาฮอดพี่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่ใส่ธนูย่างดีเตะ
เอา
เอาน้ำบาดนี่ นี่พี่น้อง อันครับ บรรยากาศแล่นว่าว อยู่บ่ แล้วมีอีกดวงหนึงครับนี่ พี่น้อง มันมันแล่นนี่ครับว่าวจุฬาครับ บ่ใส่หาง ดวงหนึงขึ้นไปแล้วพี่น้อง ไอ้ ใส่เบา ต่อเสียกไป นี่พี่น้องเห็นบ่ป่าควานครับมันแห้งตายน้ำให้หน้าพี่น้องทุ่งหน้าน้องปลาเข็งครับ คือย้อนไก่แท้
ไก่เราคนบ่ไก่บ่อยู่แล้ว
ใส่ใส่บ้ามาเบิ่งดูให้พี่น้องคนเบิ่งดู อันขึ้นไปแล้วอยู่บ่น้อน้อโอ้ยถือร่มแล้วพุ่น พุ่นพี่น้องโอ้พุ่นครับ เห็นว่าพี่น้องพูดดำๆพุ่นครับ นั่นนั่นเซินอยู่ว่าวจุฬา นี่ครับ ถือร่มแล้วนี่เหลือดวงหนึงพี่น้อง นี่ครับตะเวนกำลังตกดิน ผู้ใดต่อเสียกให้ นี่ครับ
เราแล้วหุ่นแล่นอยู่นี่เลย
เลี้ยใส่เลี้ยอันเลี้ยนใส่เสียกยังไงนี่
เนี่ย ปีในอันนี้ เป็นหาใน มันอยู่กันยังปล่อยอีก
นี่ครับพี่น้อง กล้องต้องย่างน้ำก่อนบูใส่ธนูย่างดี นี่ครับ บรรยากาศของคนอีสาน ปาดคือย้อนไก่แถวโอ้ยกล้องขันย่างน้ำด้วยบาทนี่
หยุดไปเออหยุดไป
พอแล้วพอแล้ว
บ่ของเขาปล่อยเปียกในอัน เปียกก่อนยังสิ
เตี้ย เล่นเล็กเทียไปบ้าวดวงนี่
ยันหัวได้เฮ็ดแล้วมื้อนี้เหรอครับ
มี มันสิอยู่ให้บ่ละบาทนี่ นี่พี่น้องว่าวจุฬาไอ้หันหน้ามาบ้าวมาเบิ่งดูนี่ครับ นี่ครับ ว่าว ประเพณีของอีสาน แล่นว่าวใส่ธนูน้ำพี่น้องนี่ นี่ครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ห้องบอกกันได้พี่น้องผู้หนึงอยู่บักไก่เกือบร้อยเมตรพุ่นครับ เอาไปเอาไป
มันดวงนี้มันต้องใส่สถานที่ยานไก่อีก ยานเลย
ดึงดึงได้ดึงให้
อยู่กันแค่นั้นที่ตก
เอาเชือกคือดึงเชือกมันบ่ทันตึงได้นี่ ดึงเชือกตึง
เออเลย แล่นเลย
กำลังปล่อยแล้วพี่น้องเอาเลียน ไปแล้วครับ นานพี่น้อง
คืออย่างห่างนี่ครับ
นานได้ยินเสียงธนูบ่พี่น้อง นี่แหละครับแลนเบาน้องปลาเข็ง แลนเบาทุ่งหน้าน้องปลาเข็งขึ้นสองดวงแล้วครับ คือเอียงข้างเดียวแท้
จะคือกัน
คือว่าเซินกับขึ้นมา
มันบ่ทันถือหอดลม
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์น้องปลาเข็งด้วยครับ นี่ครับเจ้าของเบา เสียเสียงขึ้นกันครับเบาแล้วครับ ไอ้คือเอียงสันไอ้ คุณพี่น้องสองดวงเลยพี่น้องเห็นบ่ครับเดิน เอาสำนีก็เนาะพี่น้องเนาะ เอาบรรยากาศทุ่งนา น้องปลาเข็งยามแรงเบิ่งครับฝุ่นตะเวนกำลังตกดิน ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มแบงค์น้องปลาเข็งด้วยครับพี่น้องสวัสดีครับ